สวัสดีครับ สบายดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ครับ เวลาตีห้านะครับ ทุกๆเช้าของหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นวิธีการดำเนินชีวิตที่สืบทอดกันมาตั้งแต่พ่อแต่แม่นะครับ เด็กน้อยก็จดจำจากผู้เฒ่า ผู้เพิ่นเกิดก่อนก็คอยบอกสอน ก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของวิถีชีวิต การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังต่างต่างเนาะ ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่น่าศึกษา ค้นหาหรือว่าเรียนรู้ ตอนนี้ครับน้องดาวก็ต้องลุกแต่เช้า เพื่อที่จะมานึ่งข้าว มาเตรียม เตรียมข้าวเพื่อที่จะใช้ในการดำรงชีพในแต่ละมื้อนะครับ เป็นหยังคือต้องลุกดึกลุกเช้านะครับ มีเหตุผลหลายอย่าง คือผู้คนที่นี่ครับ ไร่เพิ่นอยู่ไกล เพิ่นสิเป็นคนขยันหมั่นเพียร รู้สึกว่าย่างแต่ละมื้อนี่ครับประมาณห้าหลักเดะ แต่ละคน บางคนอยู่ไกลเป็นสิบหลักก็ได้ย่าง นี่แหละครับพี่น้องครับ คือวิถีชีวิตอีกมุมหนึ่งของโลก น้องดาว สบายเลอ
<laughs> สบายดี
<laughs> ลุกแต่เช้าเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นการค้างหม้อข้าวเนาะ
อืม
เห็นแล้วก็รู้สึก รู้สึกได้รับถึงความเป็นธรรมชาติที่แท้จริง ณ ตอนนี้นี่เสียงของธรรมชาติอยู่รอบข้างนี่คือเสียงจริงครับ อันนี้ข้าวเหนียวที่มันเหลือนะครับ ก็ต้องเอามาทำการอุ่นเนาะ รู้สึก ณ ตอนนี้นะครับ ความรู้สึกของผมก็หอมฟืน นี่คือเป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นเสน่ห์ของผู้คนที่นี่ครับ บ่ได้มีการใช้แก๊สทุกบ้านนะครับ ใต้ตารางเรือนก็ต้องมีฟืนทุกทุกหลังคาเรือน ป๊าด ทางพู้นเพิ่นตำข้าวบ่ โป๊กโป๊ก ห่าลางคนก็ตำข้าวแล้วก็ฟัดแม่นบ่
โดย
ป๊าด พี่น้องฟังเสียง ตอนนี้ก็ค้างหม้อข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งเนาะ พี่น้องก็ท่าตามติดเบิ่ง หลังจากที่ทำการนึ่งทำการซิกเป็นที่เรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการผัดข้าวหรือว่าส่ายข้าวบ้านเรานั่นเอง นี่ครับ ได้แยกบ่ แยกซุมอันอุ่นไว้จั่งหนึ่งแม่นบ่ อืม แยกคือกัน หลังจากที่ทำการผัดเป็นที่เรียบร้อย ก็สิทำการเอาใส่กล่องนะครับ หรือว่าใส่ติ๊บนั่นเอง โอ้ถือว่า ลุกแต่ดึกแต่เช้าครับมื้อนี้ เพื่อที่จะจัดเตรียม นะครับบ่ว่าจะเป็นแนวอยู่แนวกิน แล้วก็จัดเตรียมเตรียมตัวพร้อมที่จะออกสู่ ในการทำงานนะครับเนาะ เอา น้องดาวออก
หลังจากที่เบิ่งน้องดาวนะครับทำการ นึ่งข้าวใส่ข้าวเป็นที่เรียบร้อย นี่คืออีกมุมมุมหนึ่งครับเสื้อผ้าที่ผมเดินทางมาตรงนี้ หลายมือแล้ว น้องดาวก็สิพามาซักเครื่อง
ซักเครื่อง
ซักเครื่องนี่ครับ
ด้วยมือ
ซักด้วยมือพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับอ่ะ มือน้องดาวคือสิบ่ลอกติ
บ่กันเคยเลย
เคยแล้วเนาะมือเบาอีกก็สิลอกๆแน่ดิพี่น้อง อันนี้คือเป็นวิถีชีวิตจริงครับคือชาวบ้านเพิ่นก็สิมาซักอยู่ตรงนี้นะครับมาซักผ้ามาหาอยู่หากินอยู่ตรงนี้คือจังซั่น เอาเพิ่นก็มาหาไข่ครับ แล้วก็ไปไปประกอบอาหาร นี่คือวิธีการดำเนินชีวิตที่แท้จริงเลยครับ แท้ๆเลย อันพี่น้องบ้านเปลี่ยนหมวกไหมเนี่ยฉัน <laughs> นี่ซักอยู่ เราเปลี่ยนแล้ว หมวกอ้ายนี่บ่แม่นใบละ สามพัน ผมบ่นี่อ้ายซื้อ ของอ้าย มันเอาให้เนาะไปสิไปเปลี่ยนเนาะ แพงดิ อ่ะเดี๋ยวหลังจากที่ซักผ้าเสร็จก็สิอาบน้ำจักหน่อยแม่นบ่นี่ เตรียมของมาอาบน้ำ นี่คือวิถีชีวิตจริงอาบน้ำยามมื้อเช้าเราก็จังหาเฮ็ดแนวอื่นเอ้าขออนุญาตซักผ้าก่อนพี่น้อง
เด็กนิดนึง เด็กนิดนึง
คือคืออยู่นี่ครับครับ บ่ได้มีเครื่องซัก ก็ต้องย่องแบบนี้มาตั้งแต่พ่อแต่แม่น้องดาก็ย่องมาตลอด นี่
ซักซักมือมาตลอด
ก็ซักกับมือมาตลอด ไม่ไม่ก็สิมือหลอกแน่เนาะ
เลย
แต่ว่านี่ก็สิชินแล้วเนาะ ชินแล้ว ถ้าลางบางครอบครัวนี่ บ่มีแฟบสิใส่เลยเนาะ ซักเป่าๆก็มีเด้พี่น้อง อันนี้ก็ยังว่าทันสมัยขึ้นมาจักหน่อย <laughs> มีแฟบนี่ นี่ครับ นี่เป็นอีกมุมมุมหนึ่งในการดำรงชีพ นี่คือวิถีชีวิตจริงเลย โอ้หัวก็เห็นนะ สลัดก็คือแบบ ต้องมีน้ำห้องเนาะบ้านเขาก็ต้องมีไม้ในการซักแต่เก่า คือบ่ใส่หิน ใส่หินก็ได้เห็นบ่
ใส่หินก็ได้
แบบนี้เคยเห็นมาตลอดบ่ หาเสียขาน่ะ โอ้พี่น้องครับเป็นวิถีชีวิตที่ดีวะ เอา
หลังจากที่เฮาซักผ้าซักแพรเรียบร้อยครับ อันนี้ก็สิมาตากนะครับ ตากอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเสียพี่น้องเฮาเบิ่งลักษณะบ้านเฮือนนะครับ ยังกังเว้นนี่ หลังนี้นี่ครับ ที่บ่าวเอใส่พักในการอาศัยครับนอนน้ำคูบอบ ตอนนี้ครับรู้สึกว่าน้องดาวมีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของแล้วดิ
<laughs> โดยสวัสดีฝากสองเด้อน้องดาว
ช่องช่องหยังฮะน้องดาวสาวลาวเหนือ อ่า
<laughs> ลืมส่องตัวเอง
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอาสิขึ้นให้ด้านล่างเนาะพี่น้องผู้ที่เพิ่นฮักแพงน้องดาว ติดตามน้องดาว ตอนนี้น้องดาวมีช่องทางในการติดตามเป็นของเจ้าของแล้วนะครับบ่าวเอกะสานฝันให้กับน้องเนาะลองเบิ่งครับว่า พี่น้องยามผมบ่อยู่กะสามารถเข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องดาวได้เนาะยามเอบ่อยู่น้องดาวสิพาไปให้ไปสวนกะถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งในเด้อ
โดย
<laughs> สวัสดีครับตากผ้าครับ หลังจากตากผ้าแล้วเฮ็ดหยังต่อ
ไป
ไปเวียกเนาะต้องบอกให้ทราบเลยครับน้องดาวก็สิเป็นคนขี้อายเนี่ยเนาะอะดาวอายเขินเขินแหน่จักหน่อยแต่ธรรมดาครับความใสซื่อและความบริสุทธิ์เนาะเว้าหน่อยๆก็บ่เป็นหยังติ <laughs> เว้าแหน่บ่เว้าแหน่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิเป็นผู้บรรยายให้เอง พยายามครับผมพยายามที่จะอ่าเชิญชวนหัดให้เว้าชวนให้เว้าก็ธรรมดาถามคำตอบคำคือเก่าก็บ่เป็นหยังก็เป็นวิถีชีวิตเป็นบุคลิกของเพิ่นแล้ว
ถามว่าอื่นไหมต่อมา อุ้ยตกใจผมมานอน ตุยกลางลุย ตุย ตุย กลางลุย
มาพี่น้องครับหลังจากที่ วันนี้สิมาซื้อเลขเสี่ยงดวงนำ น้องๆเนาะ อันซื้อซื้อล้อมึงเนี่ย กดกดให้แหน่ บ่ได้ให้ซุ่มเด้ ให้น้องกดมาหกเลขน้องมักเลขใดแน่ บ่ได้ซุ่มเด้อ กดเลยกดตามใจมัก เอา สูงสุดได้เท่าไหร่
ของกีบ
พันกีบเอาบ่ได้ฮอดสามพันวะ
บ่ฮอด
เอาเอาตัวนี้พันหนึ่ง แล้วก็ให้กดอีก เอาตามใจน้องมักเลย ให้อ้ายกดน้ำได้บ่ โอเคหกตัวเนาะ
เมาจังอะ <laughs> วินหัว
เดี๋ยวอันนี้อีกมุมมุมหนึ่งครับเดี๋ยวสิซื้อเลขน้ำ น้องๆได้ได้ตัวละพันวะ เรื่องไหนครับ นะ กดให้นะ
มั่วแบบ
เอาดีๆ
อ่ะ กดหกตัว
น้องนุ่มนิ่ม
กดเลยกดเลยกดเลย
ก็กดแหละแม่
กดตามใจมัก
กด
อันนี้ถือว่าเป็นการมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ลองเบิ่งมื้อนี้หวะมันออกจากโมงเนี่ย
แปดโมงสามสิบ
แปดโมงสามสิบอีนางชื่อหยัง
ชื่อน้ำเพชร
น้ำเพชรอ๋ออันนี้เด้ชื่อหยัง
มน
น้องมนแล้วอันนี้เด้
หนูนิ่ม
หนูนิ่ม เนาะเขาก็เอาอีกมุมมุมหนึ่งครับที่เป็นวิถีชีวิตในเมืองครับ หลังจากที่พี่น้องเขาได้เบิ่งวิถีชีวิตของน้องดาวตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้านะครับมื้อนี้ผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษในการเข้าเมืองนะครับ มา ซื้อเมนูพิเศษเพื่อที่จะไปต้อนพี่น้องทางนั้น เอาล่ะซ้ำนี่แหละ อ่ะ
น้องนี่กดเลขนี่ให้อ้ายเด้อเขาฝากมาเตะบ้าน
ของอ้ายเท่าไหร่
หกพันไอ้ด้าสอง
หกพัน
แม่นแล้วอ้ายละสอง
มาครับพี่น้องครับเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง พี่น้องเพิ่นต้มไก่ถ่านะครับ หลังจากที่พี่น้องเขาได้เบิ่ง ภาพบรรยากาศนำกันเนาะตั้งแต่เช้า น้องดาวลุกแต่เด็กลุกแต่เช้าไปเบิ่งบรรยากาศเพิ่นดำให้ดำหน้าพร้อมด้วยเสียงดนตรีมันม่วนซะแล้วบัดนี้ค่ำตกแลงมาเพิ่นก็สิเอา เพิ่นเฮ็ดต้มไก่ไว้ต้อนบ่าวเอกก็เลยว่าเอ้ยทางลาวเพิ่นมักกินปิ้งแบ่เนาะครูบอกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ได้ข่าวว่าทางลาวนี่เพิ่นมักกินปิ้งแบ่คักว่ะ
แม่ รสแบบ เป็นอาหารที่แบบ ของโปรดแบบคนลาวที่แบบมักที่สุด
มักที่สุดเลย บ่าวอุดมเป็นไงสำหรับ ผู้แก้วเป็นไงครับสำหรับปิ้งแบ่นี่ได้กินเรื่อยบ่
สบายดี
ครับ
อ่าสำหรับปิ้งเบนี่เนาะอันนั้นคนลาวที่ว่ามักที่สุดเนาะ
มากที่สุด
แม่นแล้ว
อืม
สำหรับปิ้งเบนี่มันมักอันดับ ติดอันดับแล้วก็อาหาร
สันเลิศ
แม่นแล้ว
เอาพี่น้องครับผู้ใดเข้ามาก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ครูแก้วเนาะน็อตเบาอุดมไส้เดี๋ยวเบาเอกขึ้นให้ด้านล่างนี่เด้อรวมถึง เบาอุดม สวัสดีครับ บ่ได้พอหน้ากันเบิดมือไปเบิ่งเพิ่นดำหน้าแล้วไปซักผ้าซักแพรมามื้อนี้เอา สำหรับปิ้งแบ่เป็นไงได้กินเรื่อยบ่
อ่าปิ้งแบก็บ่ได้กินอันนั้นตลอดเนาะก็จะโดนๆกินเทื่อหนึงเนาะ
ครับ
ส่วนหลายก็สิ อ่า ชาวบ้านอันน่ะเอาไปฆ่าแล้วก็ อ่าเฮ็ดเป็นอันน่ะค่ายเขาจึงซื้อมากินเนาะ
ครับ
บางเทื่อเขาก็เอาบ่ได้กินแล้วก็ไปกินอยู่อยู่ห้านห้านอาหารเนาะ
ครับ
มีแต่เท่านั้นนะ
มื้อนี้เฮายกห่านอาหารมาไว้บ้านเฮาเลยเนาะ
แม่น
อ่าถามแม่น้องดาวกันสบายดี คุณแม่น้องดาวดีๆเป็นจังไดได้กินดูบ่ปิ้งแบ่ ปิ้งตัวแบ่ตัวแพะอะได้กินดูบ่
เออ กิน
กินได้บ่
ได้
กินได้อยู่เนาะ
เคยกินน่ะ
เคยกินอยู่เนาะ
โดย
ตัวคากเป็นไงตัวคากอะ
ตัวข้าเคยกิน
ตัวข้างนี่คือขี่ข้างข้างนี่พี่น้อง เพิ่นว่าละแซ่บรำแท้เพิ่นว่า
เคยกินกินแซ่บ
ตัวข้างนี่กินแค่แซ่บ
โดยแซ่บแซ่บ
ตัวข้างนี่คือขี่ข้างข้างเลยพี่น้องเพิ่นกินนะพี่น้องทางนี้เพิ่นกินเนาะบรรยากาศ เดี๋ยวถามมันถามพี่นางทางอ่าไตรดำพงสาลีก่อนเคยกินบ่ตัวแบ่
บ่บ่เคยกิน
อันนี้สิเป็นเทื่อแรกเลยว่ะ
โดยแม่
โอ้บ่าวเอกก็บ่ค่อยได้กินครับ กินสองสามเทื่อตั้งแต่มาลาวเนี่ยรู้ว่ามันเป็นเมนูที่คนลาวเพิ่นมักแล้วก็เพิ่นนิยมเฮามาสมทบกับต้มไก่ที่พี่น้องเฮาจัดเตรียมต้อนรับ ไปเบิ่งเพิ่นดำนาแล้วโอ้บรรยากาศละคักแท้มื้อนี้โอ้
อ่าติดใจก็มาเติมเด้อ
<laughs> เชิญๆพี่น้องทางบ้านนำเป็นบรรยากาศครอบครัวเนาะครูแก้วเนาะครอบครัวอบอุ่น จริงจังแล้วก็จริงใจฮักแพงกันเนาะโอ้
อันนี้คนลาวเขาเป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าบ่แม่นเพื่อนพี่เพื่อนน้อง ถ้าบ่แม่นพี่เป็นแม่นน้อง นับถือเป็นพี่เป็นน้องเฮาอ่านับถือเป็นพี่เป็นน้องเขาจะสามารถว่าเออฆ่าไก่บ่ต้อนรับ อันนี้
โอ้
นับถือที่สุด
นับถือที่สุด
แม่น
คันแม่นมาเยี่ยมยามซื่อๆบ่นับถือเป็นพี่เป็นน้องบ่ได้กินต้มไก่เฮียนเพิ่น
บ่ได้กินไก่
โอ้แสดงว่าบ่าวเอเป็นคนสำคัญของเพิ่นเด้นี่ได้กินต้มไก่เพิ่น
แม่น
โอ้ฮักแพงครับ อัน
ทุก
อ่ามารยาทในการจับของเรานี่คือฮักแพงเนาะทักทายฮักแพง
แม่น
โอ้อ่ะอ่ะแต่ว่าบ่ฮักอันครูแก้วตั้งแต่ใส่เสียอันนี้แหละครับ <laughs> คันใส่เสียแม่นอยู่สิฮักหลายคนนี้อยู่ครับ <laughs> บ่เนาะหัววันพี่น้องครับ
น่าได้ก็ฝากติดตามครับให้หลายๆครับ
อ่ะฮักแพงกันเนาะ
อ่าซองน็อตเบาลงใส่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สุขสุขคนเนาะ
ครับ
อ่าเพื่อเป็นกำลังใจเพราะว่าอันนี้ฮักในการเฮ็ด YouTube
ครับ
อ่าฮักในชีวิตแบบธรรมศาสตร์อยู่แบบธรรมศาสตร์
ครับ
ไปในเมืองอาจจะบ่แพ้คนอื่น แต่ว่าอยู่บ้านนอกบ่แพ้เฮา
ครับ
พาลุย
ครับ
เอาช่วงนี้แล้วพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาทางน้องหุ้มสบายดี เคยกินบ่ตัวแบ่
เคยกิน
เป็นจังไดกินแล้ว
แซ่บ
แซ่บ <laughs> มื้อนี้ก็มาตุ่มมาโฮมกัน คือเก่าอ้าวมื้อนี้มากินน้ำกันเนาะเป็นบรรยากาศครอบครัวอบอุ่น มาพี่น้องครับกาจัดเตรียมต้อนรับพร้อมหน้าพร้อมตาบรรยากาศอันแสนอบอุ่นเนาะเข้ามาเด้อบาดเนี่ยเอาลุยน้ำกันกูบอบ
โดยสวัสดีเจ้า
อ่ะ เอออ่ะ
ข้าวนำกันเด้อพี่น้องทุกคนเนาะ
มามามาเอาเลยครับ
อาหารแบบนี้แบบว่าพื้นบ้านมีหน่อไร่แล้วก็ต้มไก่กับเนื้อแพะอบเนาะหรือว่าชิ้นแบะนั่นเองพี่น้อง
แบะ
อาหารบ้านๆนั่นแหละ
เอา
ดี
ใส่ก่อนเลยครับเอาครูแก้วเข้าไปครูบอบเข้าไปเอาเลยเอาแซ่บๆน้ำกัน กินตั้งในละแบะน้องหน้าเสา
สบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องเด้อมากินอ่าปิ้งแม่กับอ่าต้มไก่ซุปไก่นำกันเนาะ
ครับ อ่ะเอาเลย
กินนำกันเด้อ
ยาวบ่าเนี่ย
มาเอาอนุแบบง่าย
เอาเลยเลยครับเอาเลยเอาเลย
แม่น
ครับ
เพื่อนนี่ต่อยอด
โอ้แต่แซ่บเลย
เมี่ยง
เอากิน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 อ่ะ
เอาเจ้าเป็นผู้ชายอ่ะ
อย่างที่เพิ่นบอกครับ บอกว่า
อ๋อ
ถ้าบ่แม่นคนฮักหรือว่าคนแพงเนี่ย สิบ่สามารถได้กินต้มไก่บ้านเพิ่นโดยมักง่าย มิฉะนั้นแล้วผู้ใดได้กินต้มไก่บ้านเพิ่นก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญเนาะ บุคคลที่เพิ่นฮักบุคคลที่เพิ่นแพงจั่งได้กินต้มไก่ อย่างที่บอกครับกว่าสิเฝ้าทะนุถนอมได้มา เจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนจนฮอดปีเนี่ย มันบ่แม่นธรรมดา อ้าวลุย ลองเบิ่งเด้ปิ้งแบ้นี่ก่อน
ว่าไป
น้องโฮมลองเบิ่งเด้ปิ้งแบ้
เด้อกินเด้อ
มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกัน
อร่อย
เอาเลยเฮ้ย
ได้
แซ่บ
น้องโฮมน้องโฮมเลย
อ่า
อบอุ่นพี่น้องอบอุ่น กินแบะ
อ่า
แต่ว่าอีกสิขออนุญาตซิมต้มไก่ฝีมือเพิ่น มืดในจักหน่อยก็บ่เป็นหยังติ อ่าต้มต้มไก่ใส่ใบ มอน
บ่แม่น
ไม่ใช่ใบซานะ
ใส่ผักกันกำ
ผักกันกำ
ซุปแบบซุปอ่ะนะ
กำแล้วก็ ใส่ผักผักแพรวเนาะ
ซุปไก่บ้าง
นั่นแหละ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อะไรทำไมลายยาง
อ้าวลุย
อันกั้งแม่นบ่ผักแพ้วผักแพ้วเหรอ
สาระเน่
สลัมเม่ เฮ้ยจะไม่สลัมเม่เลยนะ
เด้อพาเข้าทุกข์พาเข้ายาก
เอามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่ว่า
ครับ
ไอเอ ทีมงานบ้านนานะถือว่า เป็นพี่น้อง ทาง ฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะ
ครับผม
ได้มาเยี่ยมยามฮอดเฮือนฮอดซ่านอ่าอยู่บ้านสุพรรณมูลแขวงอุดมไซเฮาถือว่า
ครับ
ดีอกดีใจหลายเนาะที่ว่าเพิ่นได้สละเวลา
ครับมาทางมาแพง
เออ
เป็นพี่เป็นน้องมาเยี่ยมกัน
แม่นๆๆได้มาฮอดมาถึงอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็ดีอกดีใจเนาะ
ครับ ครับ
ครอบครัวก็เป็นลักษณะเป็นครอบครัวเดียวเนาะ
มีความสุขมีความสุขครับ
เออนี่ก็ถือว่ามาเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ
ครับครั้งที่สอง
เออถือว่า
คิดฮอดจังได้กลับมาเด้คันบ่คิดฮอดบ่ได้โง่มาเด้ไปไสก็คือฮอดอำลำอำลำไปถ่ายคลิปอยู่แผงใดก็เว้าถึงอุดมไซตลอด มันมีภาพแล้วก็ความประทับใจให้จดจำ จึงได้มาอีก ครับ
ก็คือ อ่าดังที่เราพูดแหล้วเนาะ
ครับ
อันน่ะฮีตของประเพณีหรือว่าอันน่ะการแบบว่าของชนเผ่ากลุ่มหมู่เฮาเนาะ
ครับ
คือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
ครับ
คนที่ว่าฮักกัน
ครับ
ฮักแพงกันแท้ๆเขาจะมีอ่าเล่าให้ไก่โตอันนั้นเป็นอันน่ะคำเว้าเนาะเป็นอันน่ะเป็นคำเว้าที่ว่า
ครับ
สลาว
พ่อแม่เฮาได้ได้เคย
เฮ็ดสืบทอดกันมาเนาะ
สืบทอดกันมาเนาะ
ครับ
อ่าเป็นพี่น้องต้องได้กินไก่เนาะ
ครับ
ผู้ใดถ้าว่ามาเฮือนมันอ่าให้กินไก่ถือว่าเป็นพี่น้องที่ฮักแพงที่สุดเนาะ
ครับผม
อ่าคือดังอ่าบ่าวเอเคยเว้ากันมาเนาะไก่อันก่อนสิใหญ่มาเนาะบ่แม่นง่ายเนาะเฮาต้องได้เลี้ยงได้เกลืออ่ะเนาะตั้งแต่อ่าเป็นไข่เนาะจนฮอดจนอ่าไข่ฟักจนเกิดเป็นลูกน้อยจนใหญ่เนาะ
ครับ
เฮาจึง อ่าฉะนั้นเฮาจึงเอาไก่หันมาฆ่ากินอ่าเพื่อสู้พี่สู้น้องอ่าคนที่อ่าเฮาฮักที่สุดฮักแพงกันที่สุดเฮาจึง
ครับ ครับ
ฆ่าไก่เนาะเพื่อต้อนรับอันนี้เป็นอันนะฮิตของที่นี่อันหนึงเนาะที่ว่าอ่าชนเผ่ากะมุเฮาอ่าเคยปฏิบัติกันมาเนาะอันนี้ก็คือว่ามื้อนี้ก็ดีอกดีใจเนาะที่ว่าอ่าก็เลยว่าฆ่าไก่เนาะ
ครับ
ต้อนรับเบาเอ
ครับผมครับ
แบบอย่างสุดใจเนาะคือว่าฮักแพงกันที่สุดอะเนาะ
โอ้ ครับ
เออจะอยู่ไสก็ยากคือว่าจะแม่นไทยแม่นเวียดจะแม่นจีนอยู่ไสก็ยากเนาะ
ครับ ครับ
เฮามาอยู่บอนเดียวเฮาฮู้จักกันเฮาฮักแพงกันฮักด้วยใจสามัคคีฮักแพงคือว่าเฮาก็กลายเป็นพี่เป็นน้องเนาะ
ครับ
บ่จำเป็นว่าเฮาจะเกิดอยู่ในอนาถองแม่อนาอ่าคนเดียวบ่ได้เนาะ
ครับครับ
อ่าทุกอย่างเฮาก็ต้องนอกจากจะมีอันนะพ่อแม่มีอ้ายมีเอื้อยอยู่ในครอบครัวแล้วเราก็ต้องอ่ามีญาติพี่น้องอยู่อ้อมข้างเฮาเนาะอันนี้เพราะว่าอ่าพี่น้องบ่หลายหาสหายใส่ตื่มหมายความว่าเฮาต้องได้อ่ามีพี่น้องหลายส่ำใดก็แห่งดี
ครับ
เวลามีความทุกข์ความจน มีความลำบากเฮาต้องได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นอ่าสิ่งสำคัญที่ว่ามนุษย์เฮา
แม่นๆ
อยู่ในโลกใบอยู่ในโลกใบนี้ต้องมีเนาะอันนี้
ครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
อาจะได้ก็มีแต่ตอนนี้ก็สิขออ่าให้อ่าเป็นอาณาพิธีเนาะคือว่าเป็นพิธี
ครับ ทางชนเผ่าบอก
เออแม่นๆเขาต้องได้ฮักแพงที่สุดเขาจึงว่านอกจากจะฆ่าแล้วเขาก็ต้องได้อ่าเมื่อเฮ็ดปรุงสุกแล้วเขาก็ต้องได้อ่าเอาต้นเนาะ
โอ้ ครับ
เออเอาต้นอ่าเพื่อว่าอ่าเป็นการอาณามอบเพื่อว่าเป็นอ่าให้
น้ำใจ
เป็นน้ำจิตน้ำใจเป็นการฮักแพง
โอ้
เออเฮาเฮาเว้าก็มันก็บ่ท้อที่ว่าเฮามอบให้
ครับโอ้อันนี้อันนี้มอบให้เนาะ
แม่นแล้ว
อ่าเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อขอบคุณแทนพี่น้องทางนี้อ่ะใส่เลยเนาะไปเนาะ
อะไร
อืมอืมตอนฮักแพงนี่แซ่บเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ
หลังจากที่เราได้กินข้าวกินน้ำสามปลาเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ได้เบิ่งกิจกรรมความฮักแพง นี่ครับมื้อนี้เราก็ขึ้นมานอนอยู่หม้องเก่าแต่สิให้พี่น้องเบิ่งอ่ะนี่เฮือนซานที่เรานอนนะครับกับหม้องน้องดาวนึ่งข้าวมื้อเช้านี้เองเนาะพี่น้องฟังเสียงเบิ่งความเป็นธรรมชาติครูบ๊อบ
ก้อย
รู้สึกจั่งใดครับกับบรรยากาศมื้อนี้
ดี เพราะว่าได้สร้างสรรค์แล้วก็แบบได้กินข้าวสามัคคีนำกันหลายคนก็ได้
ครับ มีความสุขเนาะ
โดย
ไปพาพี่น้องเขานอนฟังเสียงเขียดจักหน่อย
บ่าวเอไปนี่ก็เหงาคือเก่า
เหงา <laughs> เอาฝากพี่น้องติดตามครับแพงเขาเนี้ย
โดย คุณนายเด้อ
นอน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 ฟังเสียงเขียดจักหน่อยเนาะ
โดยโดย
เอาฟังเบิ่งพี่น้องฟังเบิ่งนำกัน ฟังเบิ่งนำกันครับ
สิติดตังค์ยังวะ มีเสียวันบ่มีเงินได้ติดตังค์ก็ได้
สปปลาวเดินหน้าพัฒนา